ก็สวัสดีครับนี่จะพาเพื่อนๆมารับชมวิธีการเกี่ยวปาล์ม เอ่อทางพับนะว่าเขาจะมีเทคนิคในการเกี่ยวยังไงจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เจอเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ บอกได้คำเดียว เราเหนื่อยล้าซะเหลือเกินวันนี้นะอย่างนี้ทั้งวันไม่ได้นะ โอเคนั่นนี่ ในความสูงนั่นนี่ จากคนเกี่ยวขึ้นไปก็ประมาณ เอ่อแปดเก้าเมตร สิบเมตร ได้มั้งนะน่าจะได้แหละสิบเมตรเราก็มั่วๆไป นะเอาเดี๋ยวมาดูกันน่าจะดูการวางเคียวค่อนข้างจะยากนิดนึงไง ทางพับนะเนื่องจากเอ่อใส่ปุ๋ยแล้วขาด น้ำน้ำนี่ ไม่ ไม่ใส่แล้วนะแปลงนี้เราจะรอทำลายแล้วนี่เว้นเว้นการใส่ไปแล้วนะนี่ รอเจาะทำลายเลยแปลงนี้แบบหนักหน้าซะเหลือเกิน มีทางแห้งด้วยนะ ทำยากนะ ทางพับนั่น ทางแห้งเพียบเลยดึงก็หลุดแล้วเมื่อกี้ดู เหมือนมะพร้าวเลย ทางมะพร้าวนะ ดูยากมากเลยน่าจะซูมไม่เข้าไม่เห็นนะเนี่ยเพราะว่าทางมันบัง <coughs> อ๋อ มองไม่เห็นกันเลยทีเดียวดูยากนะดูยาก เดี๋ยวรอสักครู่ดีกว่าให้แกเปิดทางออกก่อน <laughs> ตอนนี้ขอเริ่มเคล็ดแล้วนะครับ นั่นก็คือทลายแล้วนี่ นี่เราเป็นทลายแล้ว นี่ คูณสิบนะนี่ซูมคูณสิบเข้าไปเลยทีเดียวเชียว เรียบร้อย นะครับคนเกี่ยวบอกว่าหอบกันเลยทีเดียวเชียว ก็ปราบเซียนเหมือนกัน ทางก็เยอะนะ
โอ้โหเกี่ยวมั่วๆไม่ได้นะ
นี่ในกล้องอาจจะไม่ถูกแต่ถูกแล้วนะ นะเพราะว่ามันเริ่มมืดมืดฝนนะครับ
ว้าว
โชเฟอร์บอกถึงกับหอบแดกกันเลยทีเดียวเชียวนะวันนี้ว่าไม่ค่อยมีนะนี่ มาเก็บรายละเอียดแล้วนะ แล้วก็ได้เยอะอยู่นี่ พันสุราษฎร์สอง และหนึ่งนะครับ เม็ดใหญ่ดีนะนี่เม็ดใหญ่ดี คอเคล็ดนะเอาง่ายๆคอเคล็ดกันเลยทีเดียวเชียว หอบนะนี่หอบทั้งคนเกี่ยวทั้งคนเก็บนะอะไรน้ำหนักโคตรเยอะนะ ก็คลิปนี้ต่อจากเออที่ไปบ้านแม่ยายนะจากวิภาแม่งมายกของตัวเองแล้วโอ้โหโคตรหนัก
เดี๋ยวเตือนถึงแม่ยายแล้ว
คือแบบหนักชิบหาย หนักคนละเรื่องเลยแบบเมื่อยอ่ะ นี่แต่ว่าตอนนั้นเราถ่ายมืดนะครับ เมื่อยแขนนะนี่ นี่ขนาดสามคนเอาพี่เขาไม่ลงอ่ะกูนี่ดู คนเกี่ยวคนเดียวนะครับในนี้เนื้อที่ก็หลายไร่อ่ะ แต่ว่าโอ้โหอย่างตึง ตึงจริงๆ
ตึงคน
ตึงเป็นไงบ้างครับพอกระทำคำ
ตึงคนเกี่ยวครับ
คนเกี่ยวโคตรเมื่อยนะตอนนี้น่าจะได้หยุดนะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้มาเก็บเองเลย
โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้ละกันคร่าวๆนะสักต้น
โอ้โหสาวเริ่มบ่นเลย
ถ้าชอบดียังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะหวังเป็นประโยชน์นะก็ดูดูมุมดูอะไรเนี่ย นะ ต้องระมัดระวังนะผมก็ไม่รู้ดีแนะนำยังไงเหมือนกันเพราะผมก็เกี่ยวไม่เป็น นี่นี่นี่เขาดึงโชว์ก็หลุดแล้ว โอเคเจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม